จากการสั่งย้ายสู่การเปิดโปงห้องลับใต้บันไดคุก VVIP นี่คือความจริงที่กำลังสั่นสะเทือนเรือนจำพิเศษกรุงเทพสืบเนื่องจากกรณีสั่งย้ายผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาสื่อได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากและต่างพากันตั้งคำถามถึงสาเหตุของการย้ายกรมราชทัณฑ์ไม่รอช้าเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ได้ออกหนังสือชี้แจงว่าได้ย้ายผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้มีการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำและพบว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในเรือนจำจากการตรวจสอบเบื้องต้นมีผู้ต้องขังชาวจีนมีอิทธิพลเหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆและในวันถัดมา 20 พฤศจิกายน 2568 กรมราชทัณฑ์ก็ได้ชี้แจงถึงรายละเอียดที่ได้ทำการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่ากรมราชทัณฑ์ได้มีการตรวจค้นเรือนจำดังกล่าวแล้วพบว่ามีสิ่งของต้องห้ามและของไม่ได้รับอนุญาตให้ครอบครองหรือใช้ในเรือนจำเช่นตู้เย็นไมโครเวฟแอร์เคลื่อนที่และอีกหลายรายการรวมถึงพบว่ามีผู้ต้องขังบางรายมีการครอบครองสิ่งของแบรนด์เนมและจากการตรวจค้นห้องเจ้าหน้าที่ยังพบซองกาแฟจำนวนมากซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ใช้แทนการพนันของผู้ต้องขังชาวจีนบางรายในเรือนจำนำไปสู่การโยกย้ายผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งหากย้อนกลับไปของเรื่องราวทั้งหมดหลังจากที่พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินได้รับตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นเวลา1เดือนได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการกระทำผิดโดยมิชอบด้วยกฎหมายและระเบียบจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและทำการดำเนินการจู่โจมตรวจค้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งในวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาพบเจ้าหน้าที่เรือนจำอยู่ในจุดเกิดเหตุและพบหญิงสาวชาวจีน2คนอยู่2ต่อ2กับผู้ต้องขังในห้องที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงไว้รับรองผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่จึงเรียกหญิงสาวทั้งสองคนมาสอบสวนแต่ทั้งคู่ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เข้ามาขายบริการทางเพศในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนั้นหญิงคนดังกล่าวได้มีการแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะห้องดังกล่าวมีการปิดล็อกประตูถึง2ชั้นกว่าเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปต้องใช้เวลาพอสมควรซึ่งภายในห้องรับรองมีโต๊ะโซฟาตู้เย็นแต่ไม่มีเตียงเบื้องต้นพบกล่องถุงยางอนามัยสารคัดหลั่งที่กระดาษทิชชู่ร่องรอยคราบอสุจิซึ่งอยู่ระหว่างการส่งไปตรวจสอบยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยาเส้นสุราในส่วนของกล้องวงจรปิดถูกลบภาพไปแต่สามารถกู้คืนได้บางส่วนซึ่งเป็นภาพของหญิงสาวชาวจีนที่เดินเข้ามาภายในเรือนจำและพบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนี้เกือบ 20 คนตั้งแต่ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการส่วนและเจ้าหน้าที่ระดับล่างลงมาเบื้องต้นได้ทำการย้ายผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องในกรณีดังกล่าวแล้วจำนวน 3-4 ราย อีกประมาณ 10 กว่ารายยังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และจะดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนทางวินัยต่อไป และล่าสุดวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2568 บรรยากาศหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นไปอย่างคึกคื้น ผู้สื่อข่าวหลายสำนักปักหลักติดตามความคืบหน้ากรณีการตรวจความผิดปกติภายในเรือนจำ รวมถึงห้องลับใต้บันไดที่อยู่ระหว่างการสืบสวน โดยเจ้าหน้าที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรมราชทัณฑ์ เจ้าหน้าที่ DSI และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้เข้าพื้นที่เพื่อตรวจเก็บพยานหลักฐานและสอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นวันแรก ทั้งนี้คาดว่าระหว่างวันที่ 25 และ 26 พฤศจิกายน กระทรวงยุติธรรมจะออกแถลงการความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจำนวน 20 รายที่ถูกสั่งย้ายหลังพบหลักฐานเชื่อมโยงการกระทำความผิดหลายประเด็น โดยมีความเป็นไปได้ว่าคำสั่งย้ายอาจถูกปรับเปลี่ยนเป็นพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อน เนื่องจากพยานหลักฐานเริ่มชัดเจนมากขึ้น รวมถึงพบข้อมูลว่าบางรายมีการเดินทางไปมาเก๊าโดยไม่รายงานให้ต้นสังกัดทราบ เรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็กำลังคลี่คลายข้อเท็จจริงในสถานการณ์อื้อฉาวภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแห่งนี้